แมรีเนตนะเกิดมาก็รวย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  และเสื้อผ้าของเธอก็ต้องทำมาจากผ้าไหมแท้ คุณผู้หญิงคะเชิญใส่เลยค่ะ
Wow.
อ่ะเสื้อตัวนี้ไม่โอเคเชิญเข้าห้องแต่งตัวค่ะ
Okay.
และเสื้อสีขาวที่เปิดแขนแบบนี้สวยจังเลย เชิญนั่งเลยค่ะ เดี๋ยวสไตลิสต์ของเราจะจัดการให้เองค่ะ
Okay.
ว้าว เธอดูสวยขึ้นเยอะเลย มารีเนตใครๆก็รู้ว่าเธอรวย อยากจะดื่มค็อกเทลไหมคะคุณหนู มารีเนตยามว่างเธอก็จะมาอ่าน magazine แล้วก็ช้อปปิ้ง พูดถึงเรื่องช้อปปิ้งแล้วก็อยากจะไปช้อปปิ้งทันทีเลย
Bye.
โอ้โห นี่เหมามาหมดร้านเลยหรือไง เฮ้ยหนักจังกลับบ้านดีกว่า ไงจ้าเอเดรียนตื่นได้แล้วนะพ่อขี้เศร้า เออเหม็นขยะจังเลย ผ้าห่มเนี่ยห่มไม่เคยอุ่นสักทีเลย แต่ทำไงได้ คนเกิดมาจนเนี่ยนะ
Hmm.
โอ้กระดาษเปียกนี่นะ งั้นล้างหน้าหน่อยดีกว่า เดี๋ยวขอทำวิกให้นายก็แล้วกัน ว้าว ผ้าขนสัตว์เทียมเนี่ยทำเป็นโค้ทได้เลยนะ
Oh.
Hi.
โอเค เสร็จแล้วจ้า
Wow!
ถุงมือเนี่ยเก่าเกินไปแล้วนะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนให้เป็นหูของแคทนัวร์ พร้อมยังจ๊ะ เย้ <laughs> แล้วนี่ก็หางฉัน <laughs> yes มันทั้งนุ่มแล้วก็อุ่น แคทนัวส่องกระจกดูหน่อยสิ ฮ่า ตาของนายเปลี่ยนสีได้อะ
Wow! Hey!
และทะดานและแคทนัวก็เปลี่ยนสไตล์ใหม่
Woohoo!
เราจะติดไม้เข้าด้วยกันแบบนี้เลย
Hmm.
เขาน่ารักแมวมาก แล้วเขาก็ช่วยเหลือแมวจรจัดทั้งหลายให้อิ่มท้อง ส่วนแฟลกเองก็ช่วยทำความสะอาดบ้านนะนะ มาทำ oatmeal กันดีกว่า <laughs> คนแบบนี้ <laughs> ฉันรู้ว่าแกชอบ
Yummy, yummy, yummy.
เราจะใช้ฝาแบบนี้เลย จากนั้นก็จุดจุดจุด <laughs> เจ้าเลดี้บัคตัวน้อยมีขายาวๆอ๋อเป็นชุดสูทที่น่ารักดี แล้วเจ้าหมูน้อยนี่ก็จะติดหนวดข้างบน
Hi.
อะไรน้องหมูตัวน้อยน่ารักจุงเบย <laughs> ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน รู้อะไรมะฉันออเดอร์ outfit ใหม่สำหรับหมูของฉันนะ ว้าว น่ารักจังเลย เราจะตัดหลอดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ ด้วยเวทมนต์เราจะเสกให้มันมีหลายๆอันเลย ดูสิว่ามีกี่อันกันนะ เราจะต้องเติมด้วยแป้งคุณภาพดี ว้าว มีเยอะเลย แคทนัวน่ะเหมาแป้งที่กำจัดพยาธิให้กับน้องแมวทั้งหลายมาเต็มเลย
Hi.
อ่าเธอจ๊ะช่วยฉันข้ามถนนหน่อยได้ไหมอ๋อได้สิครับ ขอบใจนะจ๊ะเธอเนี่ยเป็นเด็กดีจังเลย โอ้นั่นอะไรอ่ะโอ้หมัดนี่นะอือ
Huh.
เอ้าเป็นอะไรแล้วทำไมคันแบบเนี้ย อ๋อมีเงินเหลืออยู่พอดีเลย อ๋อนี่คือแป้งแก้คันนี่นะ แบบนี้ต้องใช้ซะแล้วสิ และแล้วแคทนัวก็ต้องตกใจเพราะเจ้าเหมียวทั้งหลายน่ะมีแต่หมัดเต็มไปหมดเลยยุยทีนี้ฉันก็ต้องโรยให้ทั่วแล้วล่ะ <coughs> ฟุ้งไปหมดเลยแต่ว่าไม่มีเห็บหมัดแล้วนะ เราจะเอาของเล่นออกจากกล่อง จากนั้นก็ใส่รูปปิ้นกระเบื้องลงไป แล้วก็ตัดแผ่นสไตโรโฟมออกมา ทีนี้ก็ทำสนามหญ้าจากกระดาษโฟมกากเพชร จากนั้นก็ทำที่กระโดดแล้วก็บันได อ๋อดูสิมีแผ่นกันลื่นด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเดินไปทางนี้ก็จะเจอที่นั่งแสนสบาย ดูสิน้ำเต็มเลย เสร็จแล้ว มารีเน็ตน่ะไม่ต้องไปที่สวนน้ำหรอกนะ เพราะว่าเธอน่ะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่ที่บ้านแล้วไง เด้สดชื่นจังเลย และฉันก็สามารถนอนบนยูนิคอร์นได้ คุณหนูค่ะค็อกเทลมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
Thank you.
อืม มิลเชคแล้วก็อาบแดดนี่ดีจังเลย สบายจังนะชีวิตฉันเนี่ย ว้าว เจ้าลูกเจี๊ยบ จากนั้นก็ต่อให้เป็นโซฟา เจ้าไม้พวกนี้จะทำให้ฐานของเรามั่นคง และพนักพิงก็เสร็จเรียบร้อย แคทนัวน่ะชอบโซฟานี้มากเลย ดูสิ ต้นแคทนิปเต็มไปหมดเลย ดูสิ เจ้าแมวทั้งหลายชอบกันใหญ่เลย เออ รู้สึกแปลกๆฮะ งั้นขอนอนหน่อยดีกว่า โถอีกแล้ว แบบนี้เสียซ่อมไม่ได้แล้ว ต้องไปหาอันใหม่แล้วล่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ฉันเจอโซฟาเก่า แต่ว่ายังใช้ได้อยู่ <laughs> พวกแมวจะต้องชอบแน่เลย และในที่สุดแคทนัวร์ก็เอาโซฟามาจนได้ ดูสิเจ้าแมวทั้งหลายชอบกันใหญ่เลย ผ้าสีขาวจะเป็นผ้าคลุมอาบน้ำ จากนั้นก็ตัดออกแล้วก็เย็บติดกัน อ้ายนุ่มจังเลย ว้าว ชุดคลุมเนี่ยดูสวยจังเลยนะเธอ
Wow.
นี่มันไม่ใช่ผ้าคลุมธรรมดา แต่มันเป็นผ้าคลุมที่แพงที่สุดในโลก เอ้าได้เวลาไลฟ์สดแล้วสิ ขอบใจจ้ะเออช่วยฉันใส่หน่อยนะ ฮะในที่สุดก็เสร็จแล้ว ไงจ้ะทุกคน งั้นเรามาคุยกันเรื่องสินค้าราคาแพงกันดีกว่า คือบ้านของฉันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะ แล้วสระว่ายน้ำเหรอ <laughs> อย่าถามเลยนะ เดี๋ยวทุกคนก็จะอิจฉาเปล่าๆดูสิจ้าฝนบ้านฉันตกเป็นทองล่ะ <laughs> โอ้แย่แล้ว นี่พวกแกทำอะไรกันล่ะเนี่ยโธ่เอ้ยอยู่นิ่งๆไม่ได้เลยเรื่องไงเจ้าเหมียวอ๋อฉันรู้แล้ว เดี๋ยวฉันจะทำของเล่นให้ก็แล้วกันนะ ต้องใช้ไม้แล้วก็เชือก แล้วก็ใช้เวทมนต์ เราจะทำมุมแบบนี้จากกล่อง ว้าว พื้นของเราเหมือนของจริงมากเลย จากนั้นก็เอาด้ายออกเราจะได้ทำที่ฝนเล็บไง ฝาขวดโหลผ้ากำมะหยี่แล้วก็กล่องจะกลายเป็นที่นอนแสนนุ่ม จากนั้นก็ใส่ผ้าเข้าไป แต่เกียบแล้วจะกลายเป็นขาไงดูสิเจ้าเหมียวน่ารักจังเลยเงี้ยโอ้โหแคทนัวเธอเนี่ยมีจินตนาการเหลือเกินถึงบ้านจะดูเก่าไปหน่อยแต่พวกแมวชอบมากเลย
เสร็จแล้วนะเจ้าเหมียวดูสิ ทีนี้ในบ้านของเราก็จะสะอาดพวกแกเล่นตรงนี้นะ
เลดี้บัคเร็วเข้ามีคนต้องการความช่วยเหลือเอาแบบนี้ก็พักร้อนไม่ได้แล้วนะสิ แล้วก็ได้เวลาแปลงร่าง เลดี้บัคสุดสวยมาแล้ว เดี๋ยวฉันจะห่อไปช่วยที่ปารีสเองนะ ในขณะเดียวกันแคทนัวก็กำลังทำสวนอยู่ แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงประหลาด
เออเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ ฮะนั่นมันเจ้าหมียักษ์ที่มีเขี้ยวแหลมคมอย่างนั้นเหรอนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะเฮ้อ ฮะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้นกันน่ะ
เกิดอะไรขึ้นกันน่ะ